ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกคนสบายดีไหมครับ วันนี้นะครับ เราจะคิดถึงพระวจนะของพระเจ้านะครับจากพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 นะครับกล่าวว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้า ครับพี่น้องนะครับยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคสมัยที่เราต้องการความเชื่อ ที่มั่นคงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เราก็ต้องการความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะว่า ยุคสมัยนี้นะครับก็ มองไม่เห็น ในอนาคตนะอนาคตของเราเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อย่างเช่น โคโรนาไวรัสนะครับทำให้เรา ไม่แน่ใจว่าชีวิตเราเป็นอย่างไรต่อไปนะครับแล้วก็เห็นว่าหลายคนก็เสียชีวิตด้วยแล้วก็ต้อง ทนทุกข์ทรมานด้วยนะครับ แต่เวลานี้นะครับเราต้องการความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราก็ต้องมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ถ้าผม มองย้อนกลับไปในชีวิตมิชชันนารี 25 ปีนะครับถ้าไม่มีความเชื่อหรือไม่ไว้วางใจพระเจ้า ก็ไม่มีจุดนี้นะครับไม่มีปัจจุบันชีวิตปัจจุบันนะครับ ในตอนแรก นะครับผมเริ่มทำงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยก็พันธกิจของผมเนี่ยก็จะสำเร็จหรือเปล่าก็ ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจจริงๆนะ หรือ นิมิตของผมหรือความฝันของผมเนี่ยกลายเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตของผมเป็นอย่างไรและอยู่ได้ กี่ปีนานเท่าไหร่นี่นะครับ แต่เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับเห็นว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของผมนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาของพระเจ้านะพระเจ้าก็เริ่มทำงานนะฮะทำงานกับผมนะครับแล้วก็จะ เริ่มรับใช้กับคริสตจักรต่างๆแล้วก็จะ ทำงานกับชมรม SFC ด้วยนะฮะ เหมือนเห็นว่านิมิตของผมเนี่ยกลายเป็นจริงเพราะว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของผมนะครับแม้ว่าความสามารถของผมนะครับมีความจำกัดนะแต่ นิมิตที่ผมได้รับจากพระเจ้าเนี่ยจะสำเร็จนะในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่นี่สำเร็จนะครับไม่ใช่มันทำทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องทำงานนะแต่ได้เริ่มเห็นเริ่มเห็นว่าเริ่ม ทำงานเริ่ม กลายเป็นจริงด้วยนะครับก็บอกว่ามันสำเร็จนะฮะ ที่นี่นะครับผมต้อง ทำคือต้อง ซื่อสัตย์ในการรับใช้ ตามการทรงเรียกของพระเจ้านะด้วยความเชื่ออันนี้สำคัญมากนะครับแท้จริงแล้ว ชาวโลกก็เหมือนกันนะครับเขาก็มีความหวังหรือมีความฝัน นะครับแม้ว่าความหวังความฝันจะกลายเป็นจริงหรือเปล่าในอนาคตนะฮะอนาคตเนี่ยจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเขามีความฝันแล้วก็เขาก็พยายามที่จะ สำเร็จในเรื่อง ที่เขาอยากจะทำเหมือนกันนะฮะ แต่เขายังไม่รู้ว่า อนาคตของเขาเป็นอย่างไรนะครับความฝันของเขาเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า ไม่มีใครรับรองได้อย่างนี้นะครับ แต่ชีวิตของคริสเตียนลูกชีวิตของลูกของพระเจ้านะครับ ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อและความหวังอย่างมั่นคงเราสามารถที่จะมีกำลังที่จะเอาชนะ นะครับ ขั้นตอนที่ยากลำบากได้ด้วยในปัจจุบันนะครับและอนาคตนะครับก็มีความแน่ใจแน่นอนนะครับเพราะใครครับเพราะพระเยซูคริสต์เพราะพระเจ้านะครับ ในบทเรียนวันนี้นะครับจะ กล่าวว่าความเชื่อ คือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้นะครับ ความเชื่อคืออะไรนะครับ ความมั่นใจ นะครับมั่นใจกับอะไรครับมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้นะครับสิ่งที่หวังไว้ เราหวังไว้แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ <coughs> ความเชื่อคือความแน่ใจ ความมั่นใจแล้วก็ความแน่ใจนะครับแน่ใจกับอะไรครับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่วางไว้นั้น ยังมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็มั่นใจได้แต่ก็แน่ใจได้อันนี้เป็นความเชื่อนะฮะ ที่นี่สิ่งที่วางไว้นะครับไม่ใช่สิ่งที่เรา ปรารถนา ของส่วนตัวนะสำหรับส่วนตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้สิ่งที่วางไว้นะครับสิ่งที่มองไม่เห็นคือคำสัญญาของพระเจ้า นะคำสัญญาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์เดิมนะครับก็อับราฮัมอิสอัคยาโคบนะครับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระเยโฮวาห์พระเจ้านะฮะเขาก็ไว้วางใจกับพระเจ้าเรื่องคำสัญญานะครับซึ่งแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้นะครับ แล้วก็พระเจ้าอวยพร พงพันธุ์ของอับราฮัมนะครับแล้วมีกษัตริย์เกิดขึ้นนะครับและเมื่อเขา ตกเป็นเชลยนะครับเขาก็มี คำสัญญาเนี่ยที่จะกลับมาจาก ประเทศ ของคนต่างชาติและจะเข้ามาแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้นะครับเขาก็ วางไว้เขาก็ แสวงหาการทรงนำของพระเจ้านะครับ และคนที่มีความเชื่อนั่นมีความมั่นใจหรือความแน่ใจ แต่สำหรับเรานะครับ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าคนในยุคสมัยพระคัมภีร์เดิมนะครับเพราะว่า พระเมสสิยาที่เขาวางรอคอยนั้นจะเสด็จมาแล้วนะครับคือพระเยซูคริสต์ แล้วก็เราได้รับความรอดในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็เรามั่นใจได้แน่ใจได้ว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตเรานะพระเจ้ากู้ชีวิตเรา เราก็อยู่ในพระเจ้าเป็นนิรันดร์นะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับในการดำเนินชีวิตปัจจุบันเราก็ยังไม่ แน่ใจยังไม่ มั่นใจว่าอนาคตของเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพระเจ้าพระเยซูยังไม่เสด็จมาครั้งที่สองนะครับ และเป็นเรื่องอนาคตเหมือนกันใช่ไหมครับเรื่องอนาคตเหมือนกัน แล้วก็ชีวิตเราเนี่ยก็ยังสู้กับ เรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เรากุ้มใจก็ได้ทำให้เรากลัวก็ได้ทำให้เราหนักใจก็ได้ทำให้เราไม่มั่นใจว่า เราเป็นอย่างไรในอนาคต แต่เหมือนกันนะครับเหมือนกับ บทเรียนวันนี้นะครับความเชื่อ คือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ และเป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ พี่น้องนะครับเราก็ต้องมีความมั่นใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราต้องมีความแน่ใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรายังไม่รู้ว่า ชีวิตในอนาคตเป็นอย่างไรนะอนาคตของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราดำเนินชีวิตอย่างไรนะยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่เห็นนะครับ แต่ สิ่งที่เรามั่นใจได้คือพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเรานะองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงนำชีวิตเราด้วยนะก็เลยเรา มั่นใจได้แน่ใจได้นะครับ ข้อที่สองนะครับแต่ว่าโดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อนนะ คือบรรพบุรุษแห่งความเชื่อนะฮะ คนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้านะ ได้รับการรับรองจากพระเจ้านะหมายความว่าได้รับการชมหรือได้รับการยอมรับนะ พระเจ้าทรงยอมรับ ความเชื่อของเขาพระเจ้าชมความเชื่อของเขานะครับแล้วก็พระเจ้าทรงนำชีวิตเขาด้วย ชีวิตของเราก็ เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ถ้าเราไว้วางใจพระเจ้านะถ้าเราไว้วางใจพระเจ้า มั่นใจในการทรงนำของพระเจ้า หรือเรามั่นใจกับความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็ชมเราพระเจ้าก็ยอมรับเรานะฮะ แล้วก็พระเจ้าทรงนำชีวิตเราด้วย พี่น้อง เราต้องมั่นใจในความรอดนะ เราต้องมีความมั่นใจในความรอดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ ถ้าเรามีความมั่นใจในความรอดเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราด้วย แล้วก็เราต้องการ ความมั่นใจนะครับ ในการอธิษฐานนะถ้าเราอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงฟังสดับฟังคำอธิษฐานของเราด้วย และเราก็มั่นใจได้ว่า ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเรามีชีวิตนิรันดร์นะ แล้วก็เราอยู่ใน แผ่นดินของพระเจ้าตลอดเป็นนิจนะ พี่น้องนะครับ ชีวิตปัจจุบันนะอาจจะ มันยากลำบากก็ได้นะครับมันทุกคนช่วงนี้มาทุกคนยากลำบากนะครับทุกคนต้องสู้ด้วยนะครับแล้วไม่เห็นอนาคตนะครับ แต่ถ้าเรา มั่นใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับถ้าเราไว้วางใจพระเจ้า นะครับ เราสามารถที่จะเอาชนะ เหนือชีวิตปัจจุบันที่อยู่ในความยากลำบากนะฮะ <coughs> อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ มีความศรัทธาหรือโอเคเรามั่นใจเราไม่ใช่พูดอย่างนี้นะครับคือเรามั่นใจได้เพราะใครทรงสถิตอยู่กับเรานะครับพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเรา เรามั่นใจได้เพราะพระเจ้า เรามั่นใจได้เพราะพระเยซูคริสต์ เรามั่นใจได้เพราะ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะฮะทรงสถิตอยู่กับเราด้วย พี่น้องนะครับเราได้เห็นว่าเราต้อง ปิดนะฮะ จนถึง สิ้นเดือน พฤษภาคมนะครับ ชีวิตเราอาจจะ ลำบากนะลำบากต่ออีกหนึ่งเดือนนะครับเราต้องสู้อีกหนึ่งเดือนนะครับ อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับไป ทำงานได้บ้างนะครับขายของบ้างนะครับ ขายของได้บ้างนะครับแต่ก็ ต้องลำบากอีกหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องนะครับแต่ขอให้เราไว้วางใจ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ให้เรา มีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะฮะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านต้องอยู่ที่บ้านกักตัวหรือยังไงก็ตามนะครับ แทนที่เราบ่นแทนที่เราเบื่อนะครับให้เราระลึกถึงการทรงนำของพระเจ้าใน อดีต นะครับ แล้วเราอธิษฐานว่า โคโรนาไวรัส จะหายไปหมดนะครับก็ไม่มีในชีวิตของเรานะครับ แล้วพี่น้องเรา ต้องมั่นใจว่าพระเจ้า เป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าโคโรนาไวรัสนะครับ พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่า สถานการณ์ต่างๆที่เราต้องเผชิญนะครับ ไม่ว่า เรามองไม่เห็นแต่เรากลัว โคโรนาไวรัสใช่ไหมครับ แต่เราต้องไว้วางใจพระเจ้าแม้ว่าเรามองไม่เห็นพระเจ้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราเชื่อและไว้วางใจพระเจ้า พระเจ้าทรงนำชีวิตเรา ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของเราอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมด้วยนะครับ พี่น้องนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อกับชีวิตในปัจจุบันถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ เรามั่นใจได้ว่าเรามีอนาคตที่ มีสง่าราศีนะครับเรามีอนาคตที่พระเจ้าอวยพรนะฮะ เรามีอนาคตที่พระเจ้า ทรงยกชูนะชีวิตของเราด้วยนะพี่น้องนะครับขอให้เราเอาชนะนะ สถานการณ์ในปัจจุบัน ด้วยนะครับด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและด้วยความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระเจ้าอวยพรครับ